ไอ้เหี้ยแล้วดูผู้หญิงดิชื่อชื่อของตัวละครเลย Dead by Denson
<laughs> รูปโปรไฟล์มันก็ใช้เดนสันไอ้สัส อุ้ยตกใจ
ใจไอ้เหี้ย
May the force be with you นี่เรา เดี๋ยวจะ พาออกประตูกันนะ
อืม
เข้าใจไหมพลทหาร
เข้าใจครับ เข้าใจครับ
อะ
เกม อะอะไรสัตว์ <laughs>
เป็นครูอะไรวะ
แค่อีกแล้วเหรอ
เออ
<laughs> อะไรกันเนี่ย
เพื่อนต้องร้องไห้
กูเนี่ยร้อง
ฉัน
<laughs> โอ้ย ไอ้
เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยโอ้โหกูอยากจะให้มึงดูมากเลยสัตว์ ก็เดินอยู่ดีๆอ่ะเดินไปเคลื่อนด้วย
มันเดินมาตีเหรอ่ะ
มันเป็นระหว่างกำแพงกำแพงหนึ่งแม่กูกำลังเดินผ่านกำแพงไปอ่ะ จู่ๆมันก็ควับมาตีเหมือนเอ็กซเรย์เลยอ่ะ อ้าว เอ้าฆาตกรออกเหรอ
คืออะไรเกม
มันหลุดออกมาแล้วอ่ะ
อ้าว
พักนี้ คนเอาแต้มไปน้อย
แต่คนเอารูนไปเยอะ
เครื่องหาสักเครื่อง เฮีย อุ้ยแล้วทำไมร้องอย่างเดียวแต่ไม่นี่วะ
แล้วมีคนเข้าอ๋อ The Clown
ฮะตัวอะไรวะ
ตัวตัวตลก
อ๋อ
The Clown อ่ะ
คราว
จับปะ The Clown
เฮ้ยไม่มีรูน
ใช่เหรอกูกลับไปปั่นแล้วนะ
เออ อืมปั่นอยู่ในบ้านที่มึงเดินออกไปเมื่อกี้
กูสะ เออเออ
ไม่มีรูนก็สบะ
สปินนำหน้ากูเลยเฮีย
เรื่องวิ่งขอให้บอก กูมาปั่นกับเพื่อนอีกเครื่องละ
มันมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ก็เฮียแล้ว บ้านใครวะ
มันวิ่งกลับมาบ้านเล็ก
ได้ ได้เลินได้เลิน
วิ่งไวกว่ากูวะ
เจอตัวตลกแล้วกูแบบยิ้มหน่อยอะ
เพื่อนเข้ามาจุกเพื่อนเข้ามาจุก พ่อกับมึงอ่ะ
ผีเอ้ย
กลับไปใหม่เครื่องเดิมเครื่องนู้น
เฮ้ย
เดี๋ยว
โพงอ่ะ กูโดนกูโดน
กูปั่นละกูปั่นละ
Juke Master ยะ โอ้โหทำไมมันแหลกทำไมมันแหลก ทำไมมันแหลกตอนที่มันจะตีกูไอ้เหี้ย
กลับมาปั่นเครื่องนี้เครื่องที่มึงปั่นกับเพื่อน
กูรักษา
จำได้ปะ
เออกูรักษา
ข้ามภูเขาอ่ะข้ามภูเขาข้างเล้าหมู
รักษาตัวเองก่อนรักษาตัวเองก่อน กูเห็นมึงอยู่
ไอ้ไงวะมึงอยู่ส่วนไหนของโลกวะ
อยู่ข้างหลังมึงอะแถวแถวไม้วงกตอะ
เออ ปั่นจะเสร็จแล้วมึงมาหาเครื่องใหม่เลย
เครื่องบ้านเล็กแหละกูว่ามันไม่อยู่แล้ว
เออไปปั่นเครื่องนู้นเลยมันอยู่มันอยู่เพื่อนจุ๊กอยู่ในนั้นไปปั่นในนี่เลยปั่นในโรงนาตรงกลางเลย
เดี๋ยว เห็นแล้ว ได้เลย
มา เข้าไปเลยเข้าไปเลยปั่น
บอกเลยว่ากูต้องรอด ตัวตลกหน้าโง่นะ ทำอะไรกู ทำอะไรกูไม่ได้อะ
โอ้ ย
เอาวะเอาวะ
ไปปั่นไป
เอาวะเอาวะเพื่อนมันปั่นบ้านเล็กนี่หว่า ปั่นในโรง
จุกอยู่กูจุกอยู่
อืมกูปั่นในโรงงาน
มาวิ่งออกมาบ้านเล็กมาฮิวกูทีดิอยู่ส่วนไหนวะ
ฮิวเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เออเอาให้เสร็จก่อนกูอยู่เนี่ยกูอยู่รถรถแดงรถแดง รถแดงนอกโรงนาหน้าโรงนาเลย
เสียงมึงเบา
กูอยู่รถแดงหน้าโรงนาเลย
เฮ้ยเพื่อนไม่ปั่นให้เสร็จวะ
ออกประตู
เฮ้ยจะเสร็จอยู่แล้วเฮีย
กูเข้าไปปั่นต่อเลยนะ มันไล่อยู่ปะ
เออ
เออมันอยู่หน้านี่เลยเฮีย
กูปั่นเครื่องมึงอยู่ <laughs> เร็วไหม อ้า ยา
ไปเสร็จไปเสร็จข้างใน ทำไมกูแดนไม่ได้วะเออ
เออเพื่อนปั่นเสร็จแล้ว
เออ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้ป้าไอ้ป้า
ปาปาบังดิเอา
บล็อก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 ให้ทีดิวะเออบล็อกบล็อกบล็อกเลย
เฮ้ย <laughs> มาหมดเลยเหี้ย
เย็ดแม่
ไอ้เหี้ยบังกูไม่
ไม่บล็อกเลยป้า
เออวิ่งหนีเฉยเลย
แล้ว มันล่อป้าอยู่เอออ้อมอ้อมขึ้นมา อ้อมขึ้นมาดึงดึงใครวะมึงปะ
เออกูเองอะ
เออไปละ
ทรงผมนี่มีคนเดียว
กูไปจุกบ้านใหญ่ละ infinity จุกมาดิ
ว่ามันเล่นไม่เป็นแน่เลยว่ะเฮีย
ป้าป้าลบ
ดูดิมันเล่นไม่เป็นแน่เลยอ่ะกูไม่เคยเจอ killer ที่กากขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ เฮ้ยเพื่อนถอนเสาใกล้ๆเครื่องนี่ป่ะเยี่ยมเลย ทำดีมากเพื่อน
ปั่นไปกูจุกอยู่
<laughs> มันแขวนมึงได้แค่คนเดียวเองนะเว้ย มันเพิ่งเล่นแน่เลยว่ะตัวเนี้ย อุ้ย
โอ้ยมาดิไดฮาร์ดดิ โอ้โห
แป๊บนึงเพื่อน เพื่อนแม่งเรียกกูอะ
ปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จ
ได้
มันมีบล็อกกระตากว้าว <laughs> อะดรีนาลีนอะดรีนาลีนอะดรีนาลีน
อ่า มีเครื่องตรงกูเดี๋ยวกูอะไรนะ
ปั่นเสร็จแล้ว เพื่อนปั่นครบห้าเครื่องแล้วน็อต
เออก็กูปั่นกับมันนี่ไง
เออใช่เหรอเปิดประตูเปิดประตู
เปิดอยู่เปิดอยู่ ฝั่งฝั่งขวาประตูขวา
ใช่ป่ะใช่มึงป่ะเนี่ยกูวิ่งมาข้างหลังมึงเนี่ยเออ
ใช่ใช่มึงจำผมกูดิ <laughs> ผมสั้น
ก็เปิดดิ
ใจเย็นก่ะ
มันมาแล้วน็อต
ไม่กลัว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 
เฮ้ยไม่เข้าประตูดิบล็อกให้โอโถ ทำไมไม่
โอ้ยจ๋า จ๋า
มึงไม่วิ่งเข้าประตูมาเลยวะกูบล็อกให้ทีหนึ่งได้แล้วกูทำอะไรได้กูไม่มีไฟฉาย
เออบัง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 
อะไรอะไร
บัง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 
ไปไม่ให้ไป
บังบังเพื่อนถอนเสาตรงนี้ไปเฮียใช่ปะวะเอ้ามันผุดแล้วเหรอ
ไม่ให้ไป ไม่ต้องถอน กูมีบอลทำพอกูดึงมึงปุ๊บแล้วบล็อกให้กูทีหนึ่งเลยนะ มึงโดนฟรีได้
ได้ ได้
อะไรของน้าเขาเนี่ย
ดึงกูล บังบัง
ไปไปไป
โอเคไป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 
ไปไปวิ่ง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 
เข้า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 
เอาเอาเอาทำไมกูไม่โดดหน้าต่าง
เชี่ย
อ้า
จ๋อ
อ้า คานอยู่กูคานอยู่
ไอ้ เหี้ย เอาเอาเอามันมันตีกูออกออกประตู เย้ยทุลักทุเล
เพื่อนถอนเสาไปแล้วไอ้ควาย
<laughs>
บล็อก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 
เอ้ย
เฮ้ยถอนเสา
เอ้ย
มาแล้ว
ไอ้เหี้ย ไปเร็วเฮ้ยเพื่อนบังอยู่เพื่อนบังอยู่
ไปไปกันด้วยเรา
ไม่ต้อง
ซาบาเลเทเมา ทุกวินาทีมีค่า
ทำอะไรไม่ได้แล้วเว้ย
ออกมาละย่อสองที
ไอ้เหี้ยฮิวต่อนะ ฮิวก่อนออกเลยไอ้เหี้ย โคตร perfect อ่ะเพื่อนเป็นงานด้วยอ่ะชอบอ่ะ
โอ้มันมี perk เดียว killer อ่ะ
อ๋อถึงว่า ว่ามันเพิ่งเล่นนะดิ ตัวเนี้ย
อืม